อย่าเข้าไปยุ่ง อย่าตายล่ะ
โถ่เอ้ย
ตัวแม้ว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่อะฮะ อย่าเอารูปร่างของแม่ฉันออก แม่
ขอร้องล่ะ
ฮะ
แล้วก็ขอพูดอะไรหน่อยแล้วกัน เจ้าคือยมทูตที่อายุน้อย
แม่
ความคิดถึงที่กลายเป็นรูปร่างยังไงล่ะ
จะบอกว่าในเหยื่อมีความทรงจำและความรู้สึก
เหมือนศึกนี้จะไม่รู้ผลซะแล้วละ
การที่เราได้พบกัน ถือว่าเป็นเกียรติจริงๆนะ และด้วยรอยยิ้มนะ อิจิโกะ
แม่ครับ ตอนนั้นน่ะ แม่คิดเรื่องแบบนี้เองเหรอมันคงจะผิดอยู่อย่างนึง แกอีกแค่จะโค่นไอ้ตัวบัดซบอย่างแกน่ะ
กันได้หรือเปล่านะ
น้อยยกโทษให้ไม่ได้เป็นแค่ยมทูตแท้ๆ
หยุดเถอะพอได้แล้ว
และตัวฉันก็ยังไม่ตาย
อิจิโกะ ที่ยังมีชีวิตอยู่
เฮ้ยเอาละกลับดีกว่า งั้นก็มั่วๆแล้วกันนะแต่ถ้าความแตกมันก็แตกกันนะ
ขอโทษนะครับแม่ ที่ผมล้างแค้นให้ไม่สำเร็จอย่ามาแอบฟังตอนที่ลูกพูดคนเดียวสิครับ
ตอนที่เริ่มคบกันใหม่ๆว่ามือฉันตอนสูบบุหรี่มันเท่ดีนะ
มันอึดอัดนะ ถ้าโดนต่อว่ายังน่าจะสบายใจกว่านี้
ที่มาสกีตายเนี่ยไม่ใช่ความผิดของใครทั้งนั้น แล้วก็อย่าลืมซะละ
จะไอ้โอ้โห โทษเจ็บนะเนี่ย
แล้วก็จงตายทีหลังฉันนะฟูมฟาจะทำเท่แบกรับความเศร้าไว้นะแกน่ะยังหนุ่มเกินไป
ฉันอยากจะแข็งแกร่ง ฉันอยากแกร่งยิ่งกว่านี้ฉันคงไม่มีหน้าไปพบกับแม่แน่ๆเลย
สวัสดีครับผีเร่ร่อนสัปดาห์นี้เราจะทำการถ่ายทอดสดจากโรงพยาบาลขอเชิญเข้ามาเลยดีกว่านะครับนักจิตวิทยาแห่งศตวรรษ
Spirits are always with you.
เฮ้ย
อ้าว ถ้าอย่างนั้นนะโคโรสกิคุงก็ทำด้วยสิโม
ไงอิจิโกะ
ฮะ
อาซาโนะครับ
มิซึอิโร่โม
โบคนที่ไม่ไปดูนะก็เหมือนกับตายไปแล้วนั่นแหละ
เป็นซอมบี้ก็ได้
คุณโคจิกิโบฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่ล่ะมันน่าอายอะ
อะไรกันหรอ
รู้สึกยังไงบ้างมีกลิ่นของเหล่าดวงวิญญาณที่ร้ายกาจโชยมาตุตุ
โปรดตามเจ้าหน้าที่ของเราเข้าไปในสถานที่ชำระวิญญาณด้วยนะครับเชิญเลยครับ
โคโรสกิคุงน่ะเกลียดรายการแบบนี้แต่ฉันน่ะกลับไม่รู้เลย
เอาเถอะนะ
ทำไมล่ะ
อ๋อ เพราะว่าป๋ากับน้องสาวฉันเป็นแฟนตัวยงของรายการนี้ก็ปกติดีอะ
เออนั่นน่ะสินะ
ฉันไปก่อนนะ
ทาสกิจังรอด้วยสิ
นี้นะ
เป็นอะไรไปอิจิโกะ โบโฮโฮ การที่ต้องเรียนแล้วก็เป็นยมทูตไปพร้อมๆกันคงทำให้เจ้าเหนื่อยมากสินะ ว่าแต่ว่านี่
อ้าว
มันเป็นงานฉลองอะไรอย่างนั้นเหรอ
โธ่นี่เธอตาม
ไม่เหรอ
เพราะว่าถ้าหากมีจริงยมทูตอย่างพวกเธอก็คงจะสวดส่งไปแล้วไม่ใช่
ทำให้เซ็นเซอร์ของโซโซไซตี้หรือพวกเราจับไม่ค่อยได้เลยนะ
นั่นสินะ โทษทีคงคิดมาก
เสียงร้องของวิญญาณเจ้าที่ และหนึ่งในนั้น ก็คือการที่วิญญาณเจ้าที่ยึดติดกับโลกนี้ เดมิฮอลโล รูที่หน้าอกของฮอลโลคือสัญลักษณ์ของการเสียจิตใจ เมื่อมนุษย์หมดอายุไขโซ่กรรมก็จะขาดลงไปด้วย และจิตใจของเจ้านั่นก็ถูกโรงพยาบาลนี้รั้งเอาไว้
ดอมเบอรี่โร
จบโฆษณาแล้วครับ
เฮ้ยเหมือนจะเริ่มกันแล้วล่ะเนอะ
เฮ้ยมันจะดีแล้วนะแบบนั้นน่ะ
อย่าโวยวายนะนี่มันจะลำบาก
คาออนจี
ไว้ค่อยส่งวิญญาณหลังงานเลิกก็ได้
ฮะ แกเป็นใคร แกก็จะมาทำให้โรงพยาบาลของฉันน่ะแปดเปื้อนเลย
ด้วยสุด
ก็ต้องใช้เวลาครึ่งปีถึงจะเป็นฮอลโล
เกมโมเดลต้องไปเลย
ฮะ
วิญญาณถึงเวลาใช้
อะไร
เฮ้ย
ไอ้ทำอะฮะ
ไงครับ
จะบวก
ครับ
มาขอให้เป็นหน้าที่ฉันเอง
เดี๋ยว
อะไรกันนะฮะบอย
อ้าวนายก็เห็นฉันด้วยเหรอเนี่ย
อัฟครา
ฮะ เฮ้ย
พริบตาที่เดมิฮอลโลกลายเป็นฮอลโล
โอชิชะอะไรนะ
นั่นน่ะนะเขาเรียกว่าฮอลโล
ชั่วที่จะมาแก้แค้นให้กับเจ้าตัวเมื่อกี้นี้นะสิ
นี่ใช่ซะที่ไหนเล่า
อย่าจ้าโอ้โห Come on bad spirit
เฮ้ย อ่ะ เฮ้ย มาทำโง่อีก
เย้ยไงต่อล่ะครับ
อย่า
โอ้ยจบวาย
ดีกว่า
จะโว้ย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 
กระจุยแถมกำแพงด้านข้างก็พังแบบนี้แสดงว่าคุณคันเอาจิกำลังต่อสู้กับอะไรบางอย่าง
ชื่อคันออนจิก็พอมีฝีมืออยู่เหมือนกัน ตรงนี้ให้เป็นหน้าที่พวกเขาเถอะนะครับ
เพราะว่าฉันน่ะหนีไม่ได้หรอกนะเขาบอก
หน่อย
จะโอ้ย ฉันก็คือฮีโร่ยังไงเล่า
เอ๋
มีประชากร1 ใน 4ของประเทศที่ดูรายการนี้อยู่ยิ่งเห็นฉันตอนที่เผชิญหน้ากับวิญญาณร้ายพวกเขาก็จะเริ่มเรียนรู้ถึงความกล้าหาญ เอาละกลับไปสู้กับปีศาจนั่นกันเถอะ
มันมีเป้าหมายก็คือคนที่มีพลังวิญญาณสูงเหมือนนายกับฉัน
บอย นี่มันอะไรกันอะ โยเอ้ย
มาให้ข้ากินซะ
เสร็จกัน ที่มันแคบเกินไปเวียงดาบฟันวิญญาณไม่ได้เฮ้ยแรงไม่ถนัดเลย เฮ้ยฮะ เดี๋ยว โอ้โห
เป็นอะไรไหมบอย
มาอีกแล้วเหรอ
น่า เดี๋ยวสิ
เฮ้ย
คานอนจีเหรอ
ไม่บาดเจ็บนะบอย
หนีไปเถอะนะ
แต่ฉันรู้สึกประทับใจในตัวยูมาก เพราะยูคิดถึงแต่ความปลอดภัยของคนอื่นก่อน
เกรงใจอ่ะ
โอ้โน สุดยอด ถึงแม้ว่าร่างนี้จะแหลกไปผุยผง แต่ถ้ามันเป็นการทำเพื่ออนาคต จะเอ่ย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน
เราก็กำจัดปีศาจได้แล้วยูน่าจะดีใจมากกว่านี้ไม่ใช่เหรอ นี่มัน
นั่นคือฮอลโลน่ะ
หน้าอก ถ้าอย่างนั้น ละอายใจตัวเองจริงๆ
ทุกคนรออยู่นะ
คันออนเจ
เป็นอะไรไปเล่าตอบเข้าไปสิ มันคือหน้าที่ของฮีโร่
โบฮ่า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  ยูสู้ได้ยอดเยี่ยมมาก ฉันละนับถือในความกล้ากับไหวพริบ ขอบใจนะ
ไม่อยากจะเชื่อเลยให้ตายสิพาไปทั่วประเทศมาวันก่อน ขอย้ำว่าทั่วประเทศ
เพราะคุโรสกิคุงกับคุณคุจิกิไปออกทีวี ที่ได้ถูกเรียกมาที่นี่ก็เข้าใจอยู่นะ
นี่เธอคิดจะเอาตัวรอดแค่พวกตัวเองเหรอฮะ
งั้นผมก็ขอ
มานี่แกยังไปไม่ได้ เพราะถือว่าทำผิด ไม่รู้แล้วว่าที่ถูกดูด่าแบบนี้เพราะไม่เคยสำนึกนะฮะโอ้
หนูพยายามแล้วจริงๆ
แพ้น้ำตา
แต่ว่า
โอ้ไอ้พวกแกหยุดนะรู้หรือเปล่า ถ้าแกหนีแล้วมันจะเป็นยังไง
ทีวีไม่เห็นต้องต่อว่าขนาดนั้นเลยนี่นะ
อะไรกันเนี่ย ไม่อยากจะเชื่อ
ไอจริงไม่แล้วค่ะ
เจ้าบ้าเอ้ยไม่ต้องชมหรอก
เป็นการแสดง เรื่องที่จะขายเพื่อนอย่างคุโรสกิคุงน่ะอิงสิคุโรสกิคุง คุยด้วยหน่อยสิ
คุจิกิ
หืม
หรือว่าสองคนนั้นน่ากำลังคบกันอยู่